สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ผึ้งนะคะอยู่ที่สวนของพี่สาวนะคะ อ่าสวนของป้าเสียมเนาะพี่สาวแท้ๆของแม่ผึ้งเนาะแม่ผึ้งมา ตัดไผ่จ้าตัดไผ่ไผ่กิมซุงนะคะ ตัดไม่ใช่ตัดไผ่สิพูดผิด ตัดหน่อไม้ โอ้ยพูดผิดยายคอติดเฮ้ย โมจุดตะเปียงมาตัดหน่อไม้นะคะหน่อไม้กำลังออกเยอะมากนะเดี๋ยวแม่ผึ้งพาเพื่อนๆไปชมหน่อไม้เนาะโอ้สกรองครับ อือ หมดแดงกัด เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาไปดูหน่อไม้นะคะว่ามีเยอะไหมเนาะ หน่อไม้นะคะ แม่ผึ้งตัดไปแล้ว หน่อหนึ่งนะ มีเยอะเลย หน่อเล็กๆหน่อใหญ่ๆก็มี หน่อนี้ไม่ค่อยใหญ่เนาะ ก็ขออภัยในภาพตัดหน่อยนะคะ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะ พอดีมาส่งพี่สาว พอดีมาส่งพี่สาวจ้าอุ้ย อุ้ย โอ้ นี่ หน่อนี้อ่อนๆเลยเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่ โอ้มีเยอะเลย อืม นี่นะคะ เดี๋ยวขอตัดก่อนเนาะ ตัดอีกหน่อหนึ่งจ้าหน่อนี้ อุ้ยกำลังอ่อนๆ อู้ ไปแล้วโอ้ เพิ่งตัดเอาแค่ นี่พอสามหน่อเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปเนาะ ก็จะมีสระด้วยนะคะ มีหญ้ามีสวนกล้วยด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูสวนกล้วยกันจ้า นี่นะคะที่นี่ก็คือสวนของพี่สาวของแม่ผึ้งนะคะ ก็จะปลูก มะพร้าวน้ำหอมเนาะ ยังไม่โตนะคะ โอ้หอบ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วย อ่ากล้วยอะไรเนาะกล้วยหอม หอมเขียวหอมทองนะมีหลายชนิดนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้มีปลาด้วยเดี๋ยว แม่ผึ้งจะไปต่อเนาะ นี่นะคะ สวนของพี่สาวแม่ผึ้งก็เคยพามาชมหลายครั้งแล้วเนาะ ก็แต่ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ บรรยากาศ บ้านสวนนะคะเป็นสวนกล้วยเนาะมีคอกคอกวัว เดี๋ยวแม่ผึ้งจะไปเก็บฝรั่งกันไปไป ป้าบอกว่ามาเก็บฝรั่งอย่าพึ่งอุ้ยไอ้นี่ต้นมะขามเทศอะไรใบใหญ่เถอะ
มะขามเทศพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่เนื้อมันหวาน
โอ้นู่
กินแล้วสองลูก
ใบยางใหญ่เลยสงสัยจะที่ไอ้ที่เขาปลูกขายเลยเนาะ
นั่นแหละ
อู้
ซื้อมายังไม่ได้กี่เดือนเอง
ต้นมะขามเทศใบดูวะ
ยาสามสี่เดือนนี่แหละ
ดูใบนะ <laughs> ใบยางใหญ่นะเพื่อนๆโอ
ตอนฝนตกแล้วมันล้มล้มแล้วก็ดันเอาไว้
้ โอ้มะขามเทศ
ได้พริกมาสองฝัก
อันนี้กล้วยหอมยังไม่ยังยังไม่แก่เนาะ เมื่อวานได้กินกล้วยไข่ซื้อยาย
นั่นแหละนั่นข้างล่าง
อืม โอ้ฝรั่ง ป้าบอกว่าเป็นเนื้อสีชมพูจ้า โอ้ยลูกยางใหญ่ มีอยู่ นี่ ฝรั่งพันธุ์อะไรเขาเรียกพันธุ์อะไรป้า
ทำอะไรไม่ถูก
พันธุ์อะไรไม่รู้แหละรู้แต่ว่าข้างในเป็นสีชมพู
จำจำพันก็ไม่ได้
อืม
เราสั่งมาต้นละสองร้อยห้าสิบ
นี่ โอ้ต้นละสองร้อยห้าสิบเลย อุรุชอมชะอม ที่นี่ก็เป็นบ้านสวนของพี่สาวเนาะนี่มีทับทิมด้วยนะคะ ทับทิมสีอะไร
สีสีขาว
ทับทิมสีขาว
แต่ลูกจะใหญ่นะ
อืมหวานเนาะ
ไม่รู้พันอะไรต้นละสอง
ข้างหน้านี่เป็นไร่อ้อยเนาะเขากำลังอันนี้ตอที่เท่าไหร่ดอกตอสามบ่
นะเขาปลูกใหม่
ปลูกใหม่เอออันนี้ปลูกใหม่
เขาลงปลูกใหม่ ตอสองเขาก็เลยปลูกใหม่
โอ้ยวันนี้ไม่ได้เอาวัวออกบ่ป่า
อืมอยู่อยู่เป็นเดือนแล้วไม่มีที่ปลูกแล้ว
อยู่เป็นเดือนแล้วตั้งแต่ วัวตอนนี้มีกี่ตัวคะ
สิบ
สิบตัวจ้าเพื่อนๆวัวป้ามีอยู่สิบตัว โอ้ เงียบเลยเนาะสงสัยอิ่ม
อิ่มนอนจะกินเกลี้ยงตับเลย
พุ่นน่ะ ไม่มีโอ้ยมีคนนู้นคนเดียวนู่นใคร สีขาวนู่นน่ะ
ไอ้อ้วน สีสีไอ้มันตัวเมียอยู่ตัวเดียวหนึ่งตัวนี้สวยดี
อืม โอ้สวยเลย
สามเดือนเอง
เนี่ย
อืมไอ้ตัวนู้นน่ะเออนั่นน่ะนู้นไอ้ตัวคู่แม่มันสามเดือน
ที่นอนเนี่ยริมสุดนะ โอ้นู่นนะ
เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็สามเดือน
สามเดือนตัวใหญ่เนาะ
อืม อันนั้นของไอ้ฝ้ายของเรามีเก้าตัวนั่นของไอ้ฝ้าย
อืม นั่นของน้องฝ้าย สบายเลยป่าตอนนี้ กล้วยออกผลเยอะไหม
ก็เยอะอยู่
พอได้ขาย
พอจะได้ขาย
หน่อไม้เยอะดิ
เจอเอาไว้เดี๋ยวไอ้เพชรมันก็สั่งทีละสิบกิโล
โอ้มีลูกค้าประจำไหมคะ
มี ลูกค้าประจำอยู่
แม่ค้าทำกับข้าวขายที่ตลาด
แต่อันนี้ก็ กะ เอาไว้มันนั่นหน่อยนึงเอาไว้ขายปลีกให้ชาวบ้านมั่ง
อืม จ้ะอันนั้นตาเซินลุงเซินทำอะไร โอสีใบไม้โยโหใบไม้
บายมาบายไม่ไป
พี่ชายนะคะเดี๋ยวไปดูของพี่ชายก่อน ทางนี้ก็เป็นสวนของพี่ชายของหลานสาวหลานสาวซื้อไปให้พ่อเขาเนาะ พ่อเขาอยู่ที่นี่ อดบันออจรนอ สีบายทางไงมั้ง อย่าดนมันหม้อเต็งกันเนี่ย โอ้ มันโม กล้วยเยอะแล้วนะกล้วยตะเซินเริ่มโตแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสวนของพี่ชายแม่ผึ้งเองจ้าติดป่าเนาะติดป่าโคกใหญ่มีเห็ดด้วยนะ แต่เราไปเก็บไม่เคยได้ดอก ตัวห้อยจ้า ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วจ้า นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูฝรั่งโอ้ฝรั่งสีชมพู ยังไม่สุกมากเนาะ แต่ก็กินได้ละ อืม อร่อยหวาน หวานมากค่ะเพื่อน อืม <laughs> มากินฝรั่งด้วยกันค่ะ ฝรั่งสีชมพูนะ อืม อร่อย ยังไม่ค่อยสุกมากนะยังกรอบๆอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ผึ้งขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายกลับบ้านกัน